สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ที่เข้ามารับชมทุกคนนะคะ คลิปนี้ช่างซ่อมผ้านะคะ จะทำกางเกงตัวนี้นะคะ กางเกงตัวนี้เหมือนกางเกงออกกำลังกายนะคะ ที่มียางยืดใหญ่ๆเนี่ยเป็นขอบนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ อาการก็คือยางยืดมันคากนะคะ ภาษาสุโขทัยจะเรียกว่ามันคากนะคะ มันยานอ่ะ มันยานออกอ่ะเขาเรียกว่ามันคลาก คือใช้งานไม่ค่อยได้แล้วลูกค้าก็จะให้เปลี่ยนยางทีนี้เรามาดูยางแบบนี้ มันไม่มีนะคะ เราไม่มี เราก็จะใช้เก็บ เก็บตรงตะเข็บนะคะ ก็จะใช้วิธีเก็บตรงตะเข็บนะคะ เนี่ย ตะเข็บเนี่ย ตรงนี้หนึ่งนะคะ ตรงนี้หนึ่งนะคะ แล้วก็ข้างหลังนี่หนึ่งนี่หนึ่งนะคะ หรือว่ากลางหน้ากลางหลังนะคะ กลางหน้ากลางหลังก็เก็บได้ แต่เราไม่เก็บนะคะ เพราะว่าเก็บกลางหน้ากลางหลังแล้วตรงยางเนี่ยมัน มันจะไม่มีการหดตัวเข้าไปนะคะ ก็เลยจะมาเก็บตรงรอยต่อตรงนี้นะคะ ตรงรอยต่อตรงนี้ก็จะมีการคิ้วมาด้วยนะ เราก็เลาะออกให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ พอเลาะออกเสร็จเรียบร้อย แล้วนะคะ เราก็พลิกออกมาแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นการห่อตะเข็บไงคะเนี่ย จะเป็นสาบนะคะ จะเป็นสาบแบบนี้เพื่อที่อมยางไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ยางเนี่ย เรียบร้อยแบบนี้ เราก็พลิกออกมานะคะ พลิกออกมา เอานิ้วโป้งดันออกมา พอพลิกออกมานะคะ ก็จะเป็นตะเข็บแบบนี้นะคะ ก็เป็นตะเข็บแบบนี้ ทีนี้เราก็จะจับ จับขอบเนี่ย สาบอะพลิกเข้าไปนะคะ แล้วเราก็เย็บจากตรงนี้เข้ามานะคะ ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ เอียงเอียงเย็บเอียงเอียงนะคะ เย็บเอียงเอียงเฉียงเฉียงนะคะ ตรงขอบเอวเยอะหน่อยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆหายมาแบบนี้นะคะ ก็จะขีดเป็นลักษณะแบบนี้ เหมือนกับปลายเกล็ดนะคะ กลับออกมาทั้งสี่อันนะคะ เย็บเข้าสี่อันเลยนะ จะไม่เย็บข้างใดข้างหนึ่งนะคะ เก็บใหญ่ข้างบนแล้วค่อยๆเลี้ยวหายมาข้างล่างนะคะ เพราะเราต้องการให้ยางมันกินเข้าไปนะคะ ทำสี่เส้นให้เหมือนกัน พอเราขีดเรียบร้อยเราก็มาเย็บเลยนะคะ ในขณะที่เราเย็บนะคะ เราจะต้องผลักดึงผ้านะคะ มาให้สุดๆนะคะ ให้เขาชนยางชิ้นยางตรงนี้นะคะ ถ้าเรา ไม่ดึงเนี่ยเขาจะลอยอยู่ จากตัวนี้เวลาเย็บผ้ายืดนะคะ มีอาการโดดนิดหน่อย ปรับได้ให้ถี่ๆนะคะ กันเขาใส่แล้วขาด เย็บได้อันที่หนึ่งแล้วเราก็มาเย็บอันที่สองนะคะ อย่าลืมขั้นตอนตอนที่เอ่อเวลาจะเย็บเราต้องดันให้สุดๆนะคะ ให้ยางมันชนผ้าสุดๆ เย็บเสร็จแล้วนะคะ ลองกลับออกมาดู เรากลับออกมาดูก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ที่เราดันยางชนสุดๆเนี่ย มันตรงนี้มันก็จะเรียบร้อยนะคะ ถ้ามันไม่ไม่สุดมันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรปากปลาหลดนะคะ เนี่ยนะ ทำสองข้างให้เหมือนกัน เมื่อเย็บทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะคะ สี่เส้นเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เอวข้างบนนะคะ ก็จะเล็กลงแบบนี้นะคะ สะโพกผึ่งผายนะคะ กับคนที่หุ่นดีๆใส่นะคะ เนี่ยเป็นกางเกงออกกำลังกาย วิธีการแก้เอวที่มียางยืดใหญ่ๆแบบนี้เราไม่ต้องไปหายางมาเปลี่ยนให้ลูกค้าก็ทำได้ประมาณนี้นะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เราดึงของลูกค้าออกนะคะ ที่ตรงที่เป็นสาบหลบเนี่ยมันจะต้องมีมายึดกับเอตะเข็บนี้ด้วยเนาะ เราก็จะสอยเก็บ ให้ลูกค้าให้เรียบร้อยนะคะ วิธีการเก็บเอวที่มียางยืดแผ่นใหญ่ๆกับกางเกงออกกำลังกายนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ มาดูแล้วถ้าถูกใจก็แชร์เก็บไว้นะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องแชร์นะคะ กดข้ามได้เลยนะคะ ก็มีแค่นี้ไปละจ้า ขอบคุณจ้า